สวัสดีค่ะ บ้านริมนาชาแนลนะคะ เช้านี้ จะพามาเก็บไข่เป็ดอีกนะคะนี่หลังจากที่ เมื่อวานนี่ ให้เขากินหญ้าเนเปียเสริมนะคะนี่ มาดูว่าวันนี้นี่ ไข่เขาจะเพิ่มไหมคะนี่ อู้ไข่ดูรู้สึกว่าลูกเขาจะโตกว่าเก่านะคะนี่ นี่ค่ะ ไข่เป็ดนะคะนี่ เก็บไข่เป็ดนี่เราจะแยกไอ้ ในรังออก กับข้างนอกออกต่างหากนะคะ เพื่อที่ ไข่จะได้ไม่เปื้อนนะคะ ในรังเขาจะไม่เปื้อนเลยค่ะนี่ แต่ที่อยู่ข้างนอกนี่เขาจะเปื้อนมากค่ะ อันนี้ก็เลย เลือก เก็บในรังก่อนนะคะ ในรังไข่เขาก่อนค่ะ เดี๋ยวจะพามาดูนะคะนี่ วันนี้ไข่ลูกจะโตมากเลยค่ะนี่ลูกใหญ่กว่า วันไหนที่เขากินอาหารที่ อิ่มแล้วก็ มีประโยชน์นี่ไข่ของเขาจะลูกใหญ่มากเลยค่ะนี่ วันนี้นี่ เก็บได้เต็มมือจริงๆเลยค่ะ เดี๋ยวจะพามาดู ตอนเก็บเสร็จนะคะนี่ว่า จะนับดูว่าไข่เขานี่อยู่ประมาณเท่าไหร่นะคะ นี่ค่ะ ไข่ของเขาก็จะซุกไว้แบบนี้แหละค่ะนี่ ถ้าไม่ดูจริงๆไม่รู้เลยนะคะนี่ว่าเขามาไข่ซุกไว้แบบนี้ นี่ไข่ที่เก็บวันนี้นะคะนี่
คือ ว่าทำไม
สวัสดีค่ะ บ้านริมนาชาแนลนะคะ เช้านี้ก็เป็นอีกเช้าหนึ่งนะคะ นี่ ที่จะพาทุกท่านมาดูการเก็บไข่นะคะนี่ ค่ะ ไข่ก็จะประมาณนี้แหละค่ะนี่ค่ะ เขาจะซุกไว้เลยค่ะนี่ โอ้ ไข่วันนี้นี่ลูกใหญ่จริงๆเลย นี่ค่ะ นี่จะพาเดินดูก่อนนะคะ ก่อนที่จะเก็บในวันนี้จะพาเดินดูก่อนค่ะ นี่ค่ะ ไข่ในรังไข่นี่ เยอะเลยนะคะนี่ นี่ค่ะ เขาก็จะไข่อย่างนี้แหละค่ะ วันนี้จะออกจะสายหน่อยนะคะนี่ค่ะ นี่ค่ะ วันหนึ่งตอนเช้ามาก็จะเก็บไข่อย่างนี้แหละค่ะนี่ ค่ะ จะทำรังเพิ่มแล้วนี่ วันนี้รู้สึกว่า ไข่จะเยอะอยู่นะคะนี่วันนี้ จากเมื่อวานนี้15แผงวันนี้ไม่รู้จะได้ประมาณไหนคะนี่เดี๋ยวต้อง มาเก็บดูก่อนว่า เขาจะให้ไข่สักประมาณกี่แผงนะคะนี่ ไปก่อนไปก่อนเดี๋ยวเก็บไข่ก่อน อันนี้สงสัย ไม่ได้ทำความสะอาดเขาก็ไม่ไข่นะคะเป็ดนี่ เขาจะเลือกที่ ใส่ฟางให้เขาใหม่ๆเขาถึงจะไข่ค่ะ เปลี่ยนฟางแล้วเนี่ย นี่เขาจะไข่อยู่มุมนี้ค่ะนี่มุมที่ ฟางใหม่ๆนี่เขาจะไข่ใส่เยอะเลยนะคะนี่ จะทำการเก็บแล้วค่ะทีนี้ ค่ะการเก็บไข่ของเราเราก็จะเลือกเก็บไอ้ในรังเขาก่อนนะคะนี่ ไอ้ข้างนอกนี่เราจะแบ่งไว้อีกครู่หนึ่งเพราะว่าข้างนอกนี่ เขาจะเปื้อนกว่าในรังค่ะข้างรังในรังนี่ไม่ค่อยเปื้อนเท่าไหร่ก็จะเลือก เก็บ ไอ้แยกกันเลยนะคะนี่เพื่อจะได้ไม่ต้องทำความสะอาดกัน เยอะนะคะเพราะว่าในรังนี่เขา ไม่ค่อยสกปรกเท่าไหร่แต่ข้างนอกนี่สกปรกค่ะเพราะ ค่ะ นี่เป็นการเก็บไข่ตอนเช้านะคะนี่ก็ได้3ครุแล้วนะคะนี่ครุนี้เป็นครุที่4ค่ะนี่ นี่ค่ะไข่ ก็ดูเหมือนเขาจะเพิ่มขึ้นนะคะวันนี้นี่ กดติดตามให้ด้วยนะคะจะได้ลงมีกำลังใจในการลงคลิปนะคะนี่ กดแชร์กดไลค์ด้วยค่ะ นี่คือการเก็บไข่ของเช้านี้ก็ได้ประมาณนี้แหละค่ะนี่ก็ได้เยอะอยู่ค่ะ ได้5ครุนะคะนี่ไม่ค่อยเต็มเท่าไหร่ นี่ค่ะเดี๋ยวจะไปนับดูนะคะนี่ ค่ะนี่หลังจากเก็บไข่แล้วเราก็จะมาทำความสะอาดตรงนี้ก่อนอื่นเลยนะคะนี่คือน้ำค่ะน้ำที่เขากิน นี่ค่ะ เพราะว่าถ้า น้ำสกปรกมากนี่จะส่งผลกับ สุขภาพของเป็ดนะคะนี่เราก็จะเน้นตรงน้ำเขาก่อนแล้วค่ะตอนนี้ ค่ะจะทำการล้าง รางน้ำเขาก่อนนะคะนี่ ก็จะเสร็จสิ้นการทำความสะอาดรางน้ำสำหรับเช้านี้นะคะน่ะ เราก็จะให้เขากินค่ะ ก็สะอาดดีแล้วนะคะนี่ ขั้นตอนต่อไปก็ต้องให้อาหารเช้าเขานะคะ นี่ค่ะ แต่ละวันของการใช้การเลี้ยงเป็ดนี่เราก็ต้องมาทำในส่วนตรงนี้แหละค่ะนี่ ก็ หลังจากเก็บไข่ก็จะมาทำความสะอาดแล้วก็ให้อาหารหลังจากนั้นเราก็จะปล่อยเขาเล่นน้ำนะคะเนี่ย มาให้อีกทีก็ อาหารตอนเย็นนะคะ ค่ะเดี๋ยวจะ ลง ในขั้นตอนการ ให้กินอาหารแล้วก็ปล่อยเล่นน้ำนะคะเนี่ย เราก็จะทำความสะอาดรางเขาตอนเช้าเลยนะคะนี่เพราะว่า เวลาให้อาหารเช้าเนี่ยเราจะได้เทให้เขากินได้เลยเพราะว่า เป็ดจะแย่งกันทีนี้เราก็จะทำความสะอาดไม่ทั่วนะคะนี่ ก็จะทำก่อนเลยค่ะ นี่ก็ทำความสะอาดรางเสร็จแล้วนะคะนี่ ค่ะ สะอาดดีแล้วก็จะดูขั้นตอนการ เอาฟางมาใส่รังไข่เขานะคะเพราะรู้สึกว่ารังไข่เขาวันนี้เนี่ย จะสกปรกก็จะเพิ่มในส่วนของฟางเพื่อที่จะให้เป็ดเขา ไข่เยอะมี สุขภาพจิตในการ ไข่แล้วมีความสุขนะคะนี่ก็ จะให้ไข่เขาเพิ่มขึ้นกันทำรังไข่ใหม่ ก็จะทำรังไข่ให้เขาใหม่นะคะนี่ เอาฟางมา ใส่ส่วนที่สกปรกของเขาแล้วก็จะ เพื่อที่จะให้เขา ไข่ได้ สบายๆนะคะนี่ เป็นการเสริมฟาง ให้กับรังไข่ใหม่ของเขานะเพราะว่า อาทิตย์หนึ่งนี่เราจะ ใส่ให้เขาก็ประมาณ ครั้งสองครั้งนะคะนี่ถ้าสกปรกมากเราก็จะ ใส่ที่2 ครั้งแต่ถ้าดูแล้ว มันยังพอใช้ได้เราก็จะใส่ประมาณ1 ครั้งนะคะนี่ ต่ออาทิตย์ค่ะ ไข่วันนี้ก็ยังเหลืออยู่2 แผงนะคะนี่จะไปส่งเขาค่ะ วันนี้15 แผงก็ ออเดอร์ส่ง ออเดอร์สั่งไป หมดแล้วค่ะนี่เหลืออยู่1 แผงนี่ไอแผงนี้ก็สั่งแล้วเนี่ย เดี๋ยวจะวิ่งส่งเขาค่ะ เห็นหน้าร้านเราก็มีนะคะหน้าร้านอยู่ที่บ้านกำลังทำแผงใหม่อยู่แต่วันนี้เนี่ยหมด เหลืออยู่แผงหนึ่งค่ะนี่เหลืออยู่แผงหนึ่ง ก็การ ตลาดของเราก็จะทำแบบนี้แหละค่ะวันไหนที่ มีของเยอะเราก็จะไปตลาดอย่างเมื่อวานนี้ก็ไปตลาดนัดค่ะตลาดนัด หมดค่ะหมด ค่ะก็ขายอยู่ที่แผง100ค่ะ นี่จะลงให้ดูนะคะว่าการตลาดของเราก็จะทำระบบนี้แหละค่ะในไข่ไม่เคยเหลือเลยนะคะหมดวันต่อวันเลยค่ะ ลูกสาวลูกชายแล้วก็แม่นี่โพสต์ขายตลอดนะคะ ของไม่มีค่ะ ของไม่มีจะส่ง ขายดีขายดีค่ะ นี่เป็นการผสมอาหารเช้าให้เป็ดนะคะนี่ ก็อาหารกับรำค่ะ เพราะว่าเขาจะวันนี้จะออกจะสายหน่อยค่ะกว่าจะเสร็จธุระเนาะ นี่ค่ะเดี๋ยวจะทำการตักให้เป็ดก่อนนะคะนี่ วันนี้ก็จะเสร็จสิ้นค่ะ หลังจากที่เขากินอาหารเช้านะคะ เราก็จะปล่อยเขามาลงอย่างนี้แล้วค่ะนี่ ค่ะ ก็ บางตัวก็จะอยู่ลอยเล่นน้ำนี่แหละค่ะนี่จะบางตัวก็จะอยู่ตามร่มไม้นอนพักผ่อนนะคะนี่พอเขาอิ่มแล้วจะไม่มีเสียงเลยค่ะ ตอนเขาอิ่มเนี่ย บางตัวก็จะอยู่ในคอกค่ะ ก็ ถ้าเขาอยากไข่เขาก็จะขึ้นไปไข่ วันหนึ่งบางวันก็ประมาณครึ่งแผงนะคะนี่ค่ะนี่ ทุกวันของเป็ดเราก็เป็นอย่างนี้แหละค่ะนี่ ค่ะถ้า กดติดตามด้วยนะคะ ถ้ายังไงก็จะลงให้ทุกท่านได้ดูอีกนะคะว่า การเป็นอยู่ของเขาแต่ละวันนี่เขาอยู่กันยังไงค่ะ การเลี้ยงเป็ดนี่ บางท่านอยากจะเลี้ยงบ้างไหมหรือยังไงก็ดูในคลิปนี้เลยนะคะนี่ เลี้ยงเป็ด สำหรับไข่เป็ดของเราวันนี้15แผงนี่ก็ ขายหมดแล้วค่ะ15แผง ก็รอ ลูกค้าก็รอพรุ่งนี้ก่อนนะคะเพราะวันนี้นี่ ปิดการขายแล้วค่ะวันนี้ ค่ะ สวัสดีค่ะ